บอกบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง
หัวกระแดงแล้วก็หัวโตกว่าปกติ ปีที่แล้วนี่หัวมันบ่ค่อยแดงหัวมันเป็นสีชมพูนะ มันบ่แดง แต่เอานี้มาฉีดแล้วปรากฏว่าคือมันแดงกว่าเก่า
แดงสด
แดงสดขึ้น แต่ก่อนก็ลอยคือกันแต่หัวบ่แดง
หัวอ๋อ
มันเป็นหัวสีชมพู
หัวสีชมพู
นี่มันแดงเข้มดี
ครับ
ก็หน้าก็ล่ะ ตั้งทุกปีเฮ็ดมาหัวมันอีบ่เข้มสีบ่เข้มเหอะแต่สีนี้สีมันอีเปลี่ยนนี่
แดงสดเลยเนาะ
จ้ะ
ส่วนหอมแดงครับของ นานีครับบ้าน นครเดิดครับหมู่10ตำบลลานบาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่งวันนี้ได้ อายุของหอมแดงก็อยู่ที่
2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนนะครับ
ตอนนี้กิโลเท่าไหร่ครับ
30
กิโลละ30พี่น้องดูนะครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับอันนี้กอเดียวนะครับกอเดียวได้หัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับดูดีนะครับส่วนตัวนี้ อันนี้ ต้นเดียวเหมือนกันครับต้นเดียวออกมา2หัวใหญ่เบ้อเริ่มนะครับ พี่เขาบอกว่า ปีที่ผ่านมาปลูกแล้วสีมันไม่ค่อยแดงสดแบบนี้นะครับสีมันเป็นยังไงพี่ สีเป็นสีชมพู อ๋อ งวดที่ผ่านมาใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยเคมีค่ะ
ปุ๋ยเคมีทั่วไปเนาะครับ งวดนี้ได้ใช้ปุ๋ยผสมแร่ตอนไหนครับ
ตอนที่
ปลูกได้กี่วัน
ได้20 วัน
ปลูกได้20 วันแล้วนะครับแล้วก็ใช้แร่ชนิดผงผสมน้ำฉีดทุกกี่วันครับ
7 วัน
ทุก7 วันนะครับก็ พี่ครับหัวมันรู้สึกจะใหญ่กว่าทุกปีไหม
ค่ะ
ใหญ่กว่าเนาะใช้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สามงานไม่ถึงไร่
3 งาน
จ้ะ
คาดว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่งวดนี้เห็นหัวมันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอย่างเงี้ย3 งานนะครับเคยเก็บได้ประมาณตัน6ตัน7นะครับแต่พี่เขาบอกว่าเห็นหัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแบบนี้แล้วงวดนี้ น่าจะได้ถึง2 ตันกว่าครับ
ไม่ใช่งามแต่หัวอย่างเดียวแล้วคะดอกยังงามด้วยค่ะผัดก็หวานอร่อย
ก็ดีนะคะผิดปกติ แต่ต่างแต่ก่อนที่ปลูกทุกปีค่ะ ดินแต่ก่อนดินจะดินด่างหน้าตึงเลยใช่ไหม
อ๋อดินกระด้างเวลารดน้ำก็น้ำไม่ค่อยซึม
จ้ะแต่พอมาใช้ตัวนี้นะ ดินนี่พอแห้งนี่มันจะเป็นแตกระแหงเป็นนั่น จะให้เราเป็นเวลารดน้ำนี่มันจะลง
อ๋อ
จะลงยังไงจะไม่ไหลจะไม่ ดีมากๆเลย
ใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะพาชมแปลงนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมแปลงนะครับเดี๋ยวจะพาท่านไปดูแต่ละต้นนี้นะครับจะเห็นหัวใหญ่ ขนาดนี้ครับ เรียงกันเป็นแถวเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ
ดูสอง บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้านำพ่อเมีย อย่าแห่งลายเดินน้ำใจ จอบเนมเจ้านา เจ้ายายมาเฮ็ดงานใกล้ๆอาชีพขาวแดงเวียงกาย หัวใจไรว่า